ค่ะวันนี้พวกเรามาอาบน้ำที่ทุ่งนานะคะมาดูกันเลยนี่ค่ะก็จะเป็นที่นาตาย
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีจ้ามื้อนี้บ่ได้ไปไสจ้าพี่น้องพาไอ้น้องมินน้องไม้เพิ่นมาเล่นน้ำเด้อค่ะอยู่อันทงไฮทงหน้านะคะนี่ก็จะเป็นของหมูนะจ้าพี่น้อง อ่ามาเล่นน้ำอยู่ของหมูนี่
ไม่อาบเบิ้งแบบนี้นะ
ใส่กะละมังนะคะกะละมังใหญ่พาเพิ่นมาเล่นเนาะค่ะคลายความร้อนนะคะมื้อนี้ก็อากาศร้อนนิดนึงแต่ว่าก็มีลมอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็เพิ่นก็อยากมาเนาะเพิ่นก็อยากมาก็บ่ได้ไปไสก็เลยพามาเล่น นี่จ้ะ บรรยากาศนี่นะคะอ่านี่กินส้มบักม่วง อ่าคุยให้พี่น้องบ้างแน่คุยให้พี่น้องบ้างแน่
เวลาแล้วเธอเธอ
<laughs> อ่าหนาวนะจ๊ะนี่เนี่ยสั่นเดดดดนะคะ อ่ะลงไปปะลงไปในน้ำปะ
นี่ดูกัน
หนาวบักม่วงนะคะ แจ่บักม่วงกิน
นี่คืออุปกรณ์ที่จะทำ
นี่
ให้เราไม่จมได้นะ
นี่นะคะ
ดูนะอุปกรณ์
อุปกรณ์นะคะคิดเองเฮ็ดเองนะคะพี่น้อง ไหนเอาลุกขึ้นนะเอาอะไรเอาอะไรบ้าง
เชือกแล้วก็
แล้วก็ขวดน้ำนะคะขวดขวดน้ำเป๊ปซี่
เอาใหญ่ๆนะ ตอนเดียว ดูไม้ออกบ้าง ไม้ออกบ้าง ไม้ไปจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งอย่าง
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
ไปขึ้นหนังไว้ไปขึ้นกับดูแหวะ
ลมเย็นๆ
เฮ้ยระเบิดระเบิด อยากล่องเหมือนว่าอ่ะ ไม่อยากอะไรล่อง ไม่แต่ไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับขวดไว้
ขวดฝึกว่ายน้ำนะคะพี่มินเฮ็ด อันแนะอันอันฝึกว่ายน้ำบ่พี่มิน
นะอันพูดหวานนะ
อันฝึกว่ายน้ำนะคะนี่เล่นน้ำอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อบรรยากาศลมเย็นๆนะคะ
โมขอลอง
กับบ่หนาวค่ะบ่หนาวปานใดแต่ว่ามื้อนี้ก็มีลมนิดนึงนะคะบรรยากาศลมเย็นๆพามากินส้มนะคะนี่กินส้มมะม่วงนะคะนี่มะม่วง มะม่วงกับแจ่ว
ดูนะ
อยู่ทงไฮ่ทงนานี่ นี่จ้ะพี่น้อง
ดู
มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน
ดูหนูก่อน
มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะนี่
เอามา
เล็กหน่อยเริ่มหนาวล่ะ
เห็นป่ะ
นี่ อืมน้องมินจะคุยแจ้วให้มัน
น้องไม่บ่แม่น้องมีน
โอ้น้องไม้จ้าน้องไม้แม่
โอ้ย
อืม คุยแจ้วคำใหญ่ๆนะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กินอยู่ไฮอยู่หน้าค่ะกินหมกม่วงอยู่ไฮอยู่หน้า อืมสุดยอด อืมคุยแจ่วคำใหญ่ๆเนาะ
แม่ แม่มา
แซ่บๆเอ้ย
แม่มาดูหนู
บรรยากาศลมเย็นๆนะคะอืมคุยถั่วแจ่ว อืมสุดยอดเลย อืม สุดยอดเลย <laughs> หนาวแฮง <laughs> บรรยากาศนะคะบรรยากาศดีด้วยจ้ะพี่น้องหนาวอย่างค่ะมวนค่ะ หนาวแต่กับมวนเนาะแต่นี่กับมวนเนาะ อ่ามวนลงไปเล่นน้ำต่อ
หนู
อืมแสบแสบ นี่แล้วจ้ะพี่น้องขึ้นแล้วจ้าผู้นึงหนาวแห้งว่าสั่นสั่นดดดดดดด น้องมินนะจ๊ะ หนาวแห้งเพิ่นว่า อ่ะ บรรยากาศนะคะลมลมแห้งนะจ๊ะพี่น้อง ที่ทงไห้ทงหน้า ลมเย็นๆ มาจากพี่น้องมา เล่นน้ำน้ำกันมากินบักม่วงน้ำกันนี่ บักม่วงกับแจวแบบกินแบบบันนองบันหน้าค่ะ กินอยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะ กินแล้วเดี๋ยวจังหน่อยจะพาไปขุดมันแก้ว <laughs> มันแก้วไม่แก้วปลูกไปนะ
หนาว จนหนูเห็นหยังบ่ได้เลยตอนลมแบบนี้
โอ้นี่หนาวแห้งสั่นโดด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  บรรยากาศดีนะคะพี่น้องนอนลมเย็นๆสบายค่ะ แจ่วม่วง